สวัสดีครับผม Takchaiyarer นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน map Hunty Zombie นะครับผมก็ map นี้ได้มีการอัปเดตมาใหม่เป็นอัปเดตอะไรนะ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมน่าจะใช่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับก็อัปเดตในครั้งนี้ก็จะมีอาวุธใหม่นะครับผมก็จะมี Dagger อันนี้นะครับกับ perk ซึ่งผมสุ่มได้เรียบร้อยนะผมนั่นก็คือ perk Double Damage นะครับผมก็อันนี้เลยนะครับก็สุ่มไปประมาณหลายอันอยู่นะครับ Double Damage เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะครับผมอันที่อัปเดตมาอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะครับผมใน shop ก็จะเป็นอัปเดตเป็น Daily Shop ก็จะสุ่มของให้ซื้อทุกวันนะครับผมก็แล้วก็มี Weapon Effect Pack นะครับก็เป็น Effect Weapon นะครับผมก็จะเป็น Weapon ประจำตัวของอาวุธนั้นๆนะครับผมซึ่งผมก็ได้ลองสุ่มมานั่นก็คือ X Lighting นะครับก็ยังไม่ได้ลองใช้ดูนะครับผมอย่างที่ที่เท่าไหร่ที่สี่เนี่ยผมก็จะเป็นโค้ดใหม่นะครับผมทุกคนโค้ดใหม่ซึ่งผมใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดให้ไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับคนที่ได้โค้ดแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าผมขอรบกวนท่านผู้ชมสักนิดนึงนิดเดียวจริงๆครับผมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็จะดีมากถ้าเกิดทุกคนดูคลิปผมจนจบนะครับเพื่อเป็นแรงกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับซึ่งทุกคนไม่ต้องดูคลิปผมก็ได้แค่เปิดทิ้งไว้ให้มัน run เองจนจบนะครับผมผมก็แบบจะดีใจมากเพราะว่าผมได้เป็นชั่วโมงการดูนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ยังขาดอีกประมาณ พันห้าร้อย พันเจ็ดร้อย นะครับผมก็ขอความกรุณาด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันเลยนะครับหลังจากเออเออสิครับผมกด E อันนี้เป็นเกอร์นะผมซึ่งผมได้ทำ quest อะไรมาเรียบร้อยนะผมนั่นก็คือต้องมีเงินล้านห้ากับเลเวลยี่สิบห้านะครับแล้วก็ทำ quest สอง quest ให้สำเร็จซึ่งผมเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็เป็น quest สุดท้ายนะครับก็ success จากนั้นกด claim ได้เลยครับกด claim เสร็จเงินเราก็จะหายไปเลยนะผมล้านห้าที่เก็บหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมก็ item ก็จะมาอยู่ในช่องนี้เหมือนกันเอ้ยเหมือนเดิมนะครับเราก็กดไปเลยผมเอามาแทนอันไหนดีนะดูเอากันเลยนะครับผม dagger ผมจะมา combo กับเคียวเลยนะครับผม combo แบบสายแบบสายพริ้วสาย ability นะครับผมโอ้ยเท่มากทุกคนดูดิโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาโซโล่ด่านหนูท่อกันบ้านด่านท่อหนูนะครับในโหมด Nightmare เลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราจะไม่เน้นทำเวลาเร็วนะครับแต่จะเน้นเป็นการรีวิวซะมากกว่านะผมรีวิว dagger ดาบคู่นะครับซึ่งเท่มากดูสิว้าว skill ก็จะมี แซด เอ็กซ์ ซี วี เหมือนเดิมแล้วก็ ulti นะครับ skill แรกเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก่อนเลยจะเป็นอัมอัมเบลพิสนะครับ หุยหุยหุย ตกใจเลยขนาดวะ เออนั่นแหละครับผมก็มันเป็น skill พุ่งไปนะครับผมเป็น skill พุ่งส่วน X จะเป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ Mirage นะครับเป็นยังไงไปดู เฮ้ย เฮ้ยมันจะเรียกเฮ้ย เดี๋ยว มันจะเรียกเป็นเหมือนแบบ อะไรอะวิญญาณออกมานะครับผมเรียกวิญญาณอะไรออกมาสู้กับเรานะครับเฮ้ย อันนี้ผมมั่วนะไม่รู้ใช่หรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็น Shadow Flash นะครับ Shadow Flash อุ้ย โอเคผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ สัตว์ ว้าว อุ้ยแล้วมอนติด stun ด้วยทุกคน พอเรา skill ผ่านมอนมอนติด stun ด้วยนะครับเฮ้ยโดนระเบิดโอ้ยอุ้ยอุ้ยต่อไป skill X นะครับ skill X ปุ่มว้าเป็นเรียกแบบเรียกวิญญาณมาสู้จริงด้วยครับ วิญญาณเราก็ยังมีเลือดแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันตีเรา ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ถอยก่อนถอยก่อน เรียกวิญญาณออกมาสู้นะครับ แล้วผมโดนใครฟันเนี่ย อือหือ ตีธรรมดาก็แรงนะครับผมสำหรับ อะไรอะจำชื่อไม่ได้ อ๋อ Dagger จะหนีไปไหนเนี่ย เออตอนแรกบอกว่าแรงตอนนี้เริ่มแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ผมถือว่า skill เท่มากเลยนะครับ เรียกวิญญาณโอ้โหโดน jump scare scare เข้ามา แล้วก็ stun นั่นต่อไป Shadow Flash นะครับ Shadow Flash สเต็ปเท้า Shadow Flash อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมว่าจะไม่ผมไม่รู้ว่าจะรอดถึงด่านสุดเอ้ยผมไม่รู้ว่าจะรอดถึง wave สุดท้ายหรือเปล่า เลือดเหลือยี่สิบเก้าโอ้โห โอ้โนโนโดน jump scare อีกแล้ว oh my god stun ไปหนึ่งทีอุ้ยแรงเหมือนกันนะ มอนธรรมดาตายเลยครับทุกคน Shadow Flash ว้าว แรงเอาเรื่องเลยนะครับผม พุ่งเร็วมาก แล้วก็เรียกวิญญาณออกมาเลย เอามาสู้ด้วยว้าวว้าว จะโดนระเบิด โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  โอเค ขอตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอตั้งหลักก่อน เฮ้ยเฮ้ย แดด ไม่โดนหรอกน้องชายเอ้ย Shadow Flash ขอละ ขอละ ตานี้พี่ขอ ตานี้มี มี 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 เออ ไม่ไหวว่ะทุกคน Nightmare มันยากมากเลย โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน perk มาใหม่นะครับ ก็เริ่มเล่นใหม่ เมื่อกี้ไม่ไหวจริง ใช้อาวุธเดียวไม่ไหวจริง มันยากเกินไปว่ะ Nightmare ผมว่าอาวุธเดียวเอาไม่ไม่อยู่แล้วตอนนี้ ต้องใช้สองอาวุธนะผม เออ แล้วผมก็ลืมใช้เคียวด้วยไงประเด็น ลืมหยิบเคียวมาใช้เลยเล่นเพลินเกิน อาวุธอะไรเนี่ย โอเคผมตาสุดท้ายไม่ใช่ด่านสุดท้ายก่อนที่ อันนี้ผมจะวิ่งไปเปิดเลยนะครับ วิ่งไปเปิดหน้าเลยนะครับผม เปิดหน้าคนดูไม่ใช่นะครับ ไปทั่วอีกละ เอ้าทางไหนเนี่ยเอาอยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ยแล้วใครมันขยันก่อจังเลยเว้ย อย่าก่อได้ไหม ขอร้องเลยนะครับ อย่าก่อเลย โอเคผมเดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับผมเสียเวลา กด E เพื่อเปิดประตูปิดประตูตีหมานะครับผม แล้วก็ แล้วก็ โดนเกาะอีกแล้ว อย่างน้อยเลือดก็เต็มหลอดนะครับผม เพราะว่าเอา perk ไอ้นี่มาแวมไพร์โกงโคตรโกงเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวผมจะได้ใช้ skill ให้ดูแบบเต็มตานะครับผม ก็เริ่มที่ Umbrella People นี่ครับผม เป็นการวิ่งฟันแล้วก็มันจะ stun นะครับ มันก็จะแบบงงๆเอ้ย ตัวอะไรผ่านไปแวบๆเมื่อกี้นะครับ อันที่สองจะเป็นเรียกวิญญาณนะครับผม เรียกเงาออกมาสู้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Shadow Flash นะครับผม สเต็ปเท้าวิญญาณนะครับผม สเต็ปเท้า Shadow สเต็ปเท้าความมืด นั่นแหละ เหมือนกันหรือเปล่า เคลียร์เร็วมากนะครับผม เพราะว่า skill มันโคตรแรง แต่ว่าตีธรรมดายังเบา เฮ้ยสิบวิแล้วโบสยังไม่เกิดเลย นี่แอม ไม่ทันขาดคำมันมาแล้ว นี่ ulti ครับผมได้เห็นเต็มลูกตาแล้วนะครับโว้โว้โว้อ้าว โอเคครับผม ผ่านอยู่ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับอาวุธใหม่กับ perk ใหม่ แล้วก็อะไรใหม่ๆ จากการอัปเดตมาแต่ว่าด่านใหม่ยังไม่มานะผมผมบอกเลยว่าอาวุธนี้ถือว่า โอ พี มากเลยนะครับสำหรับ Dagger นะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อย่าลืมซื้อเสื้อ im rich กันด้วยนะครับอยู่ลิงก์ใต้กลุ่มลิงก์ใต้อาร์มริบายในคลิปนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจมีอัปเดตอะไรมาอีกผมจะลงคลิปไปดูนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า